สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ข่าวประจำเดือนของเทศบาลเมืองหนองปรือค่ะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ขอเชิญชมได้เลยค่ะ
เทศบาลเมืองหนองปรือจัดโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยว หนองปรือซิตี้ ในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีรูปแบบการจัดกิจกรรมถนนคนเดิน และได้เปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในการจำหน่ายสินค้า โดยมีร้านค้าเข้าร่วมกว่า สองร้อย ร้านค้า ปลัดเทศบาลเมืองหนองปรือกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ โดยมีนายวินัยอินพิทักษ์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือ เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ และมีกิจกรรมการแสดงของวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ และการแสดงดนตรีต่างๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว เทศบาลเมืองหนองปรือจัดโครงการแข่งขันวิ่งเพื่อสุขภาพ หนองปรือซิตี้รัน โดยมีนายวินัยอินพิทักษ์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือกล่าวรายงาน นายสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ โครงการนี้จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมให้การวิ่งเป็นกิจกรรมออกกำลังกาย ที่ทุกเพศทุกวัยสามารถทำได้ และรณรงค์ให้เด็กเยาวชนและประชาชน หันมาใส่ใจการออกกำลังกาย สำหรับการแข่งขันวิ่งในครั้งนี้ประกอบด้วยการวิ่งสองระยะคือ ฟันรันระยะ ห้า กิโลเมตร และมินิมาราธอนระยะทาง สิบ กิโลเมตร โดยมีนักวิ่งเข้าร่วมกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน หลังเสร็จสิ้นการแข่งขันพบกับการแสดงคอนเสิร์ตจากตั๊กแตนชลดาเต็มวง เทศบาลเมืองหนองปรือจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ เทศบาลเมืองหนองปรือ โดยมีนายพิสิทธิ์สิริสวัสดินุกูล นายอำเภอบางละมุงเป็นประธานพิธีเปิด นายวินัยอินพิทักษ์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดี และร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในบริเวณ บ่อน้ำหมู่บ้านเอื้ออาทรชลบุรีเนินพลับหวาน มีกิจกรรมรณรงค์ทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ และจัดเก็บวัชพืช ผักตบชวาหรือวัชพืช ได้แพร่พันธุ์ในแหล่งน้ำสาธารณะต่างๆอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ ตลอดจนการระบายน้ำ จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อให้ประชาชนทุกคน ได้ร่วมดูแลรักษาทรัพยากรในถิ่นที่อยู่อาศัยของตนเอง ให้เกิดความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความสวยงามของบ้านเมือง เทศบาลเมืองหนองปรือ จัดกิจกรรมทำหมันสุนัขและแมวในเขตเทศบาลเมืองหนองปรือ ตามโครงการแก้ไขปัญหาผลกระทบของประชาชนจากสัตว์จรจัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการสรุปสภาพปัญหาและความต้องการ จากการประชุมคณะกรรมการชุมชน และการประชาคมในชุมชน ปัญหาที่ถูกนำเสนอให้แก้ไขอยู่บ่อยครั้ง คือปัญหาสัตว์จรจัด ซึ่งสาเหตุหนึ่งของการเกิดสัตว์จรจัด เกิดจากการเลี้ยงที่ขาดความรับผิดชอบของเจ้าของสัตว์ การควบคุมและลดปริมาณสัตว์จรจัด วิธีที่ดีคือการผ่าตัดทำหมัน เทศบาลเมืองหนองปรือ ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชลบุรี สำนักงานปศุสัตว์อำเภอบางละมุง ร่วมดำเนินการทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ให้กับสุนัขและแมวจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ ตัว นายวินัยอินพิทักษ์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือ เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรม ฉีดล้างถนนในเขตเทศบาลเมืองหนองปรือ ตามที่กระทรวงมหาดไทยให้จังหวัดขับเคลื่อน แผนปฏิบัติการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด เทศบาลเมืองหนองปรือ ได้จัดกิจกรรมฉีดล้างถนนในเขตเทศบาลเมืองหนองปรือเป็นประจำทุกปี เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน และให้สอดคล้องกับนโยบายจังหวัดสะอาด ดังนั้นเทศบาลเมืองหนองปรือจึงได้จัดทำแผนดำเนินการ ฉีดล้างถนนในเขตเทศบาลเมืองหนองปรือ ช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นประมวลภาพทั้งหมดในเดือนกุมภาพันธ์กับข่าวที่น่าสนใจค่ะและสำหรับเดือนหน้านะคะพบกันใหม่อีกครั้งในข่าวประจำเดือนของเทศบาลเมืองหนองปรือสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ